ผ้าขี้ริ้วกับช่อดอกไม้ ธรรมะว่าด้วยการถ่อมตนและเคารพคุณค่าของกันและกัน ในพุทธศาสนา ความถือตัวหรือมานะ ถือเป็นกิเลสสำคัญที่กัดกินใจคนอย่างเงียบๆ เปรียบเหมือนเชื้อไฟที่คอยลุกไหม้เมื่อมีลมมากระพือ ความถือตัวเป็นรากเหง้าของการทะเลาะ เบียดเบียน ดูถูก เหยียดหยาม และการแตกสามัคคี พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมอันงดงามนี้ ผ่านพระโอวาทที่ประทานแก่พระโมคคัลลานะ ผู้ซึ่งอุปสมบทใหม่และกำลังฝึกตนให้เป็นพระแท้ พระองค์ทรงสอนทั้งเรื่อง อุบายแก้ง่วง เพื่อเอาชนะความเกียจคร้าน และวิธีปฏิบัติเพื่อละความทะนงตน พระองค์ตรัสเตือนว่า อย่าชูงวงเข้าไปในตระกูล คืออย่าถือตัว ทะนงว่าเป็นผู้สูงกว่า อันจะทำให้เกิดความร้อนใจและความอึดอัดแก่ผู้อื่น แม้คฤหัสถ์ที่มีธุระมาก หากพบภิกษุผู้ถือตัว ก็อาจรู้สึกห่างเหินและอึดอัดใจได้ นอกจากนี้ พระองค์ไม่สรรเสริญการพูดที่เป็นเหตุให้ต้องเถียงกัน เพราะการโต้เถียงเป็นเหตุให้จิตฟุ้งซ่าน ห่างไกลจากสมาธิ และยังก่อให้เกิดความแตกแยก ทำลายความสามัคคี การอยู่ในที่สงัดก็เป็นโอวาทสำคัญ ภิกษุผู้แสวงหาความสงบ ควรอยู่ในเสนาสนะอันสงัดก่อน จึงจะเกิดกายวิเวกและจิตวิเวก หรือการสงบจากกิเลสได้ ผ้าขี้ริ้วกับช่อดอกไม้ อุปมาอันไพเราะที่สุดตอนหนึ่ง คือการเปรียบคนเหมือนผ้าขี้ริ้ว และช่อดอกไม้ในแจกัน ผ้าขี้ริ้วอาจไม่งาม แต่จำเป็นในการทำความสะอาด ช่อดอกไม้งามตา เป็นของประดับบ้านเรือน บ้านที่ไม่มีผ้าขี้ริ้วจะสะอาดได้อย่างไร บ้านที่ไม่มีช่อดอกไม้ก็อาจดูหม่นหมอง ฉันใดสังคมก็ฉันนั้น ทุกคนมีค่า มีบทบาทที่สำคัญตามที่เป็นของตน ผู้เขียนเตือนใจว่า คนดีไม่ควรอวดดีหมิ่นคนต่ำ เพราะคนต่ำอาจเป็นเสมือนป้อมปราการ หรือเป็นฐานรองรับให้คนสูงเด่นได้ เหมือนไม้พันธุ์ดีที่ต้องอาศัยพืชอื่นค้ำกัน ไม่ให้ล้ม ถอนความถือตัวด้วยการเห็นอนัตตา อัสมิมานะ หรือความยึดมั่นในตน เป็นกิเลสละเอียด พระพุทธเจ้าตรัสว่า การถอนอัสมิมานะเสียได้ เป็นบรมสุข เพราะความทะนงตนเป็นต้นเหตุของความโกรธ เกลียด แข่งขัน ทำลายกันและกัน วิธีถอนคือ พิจารณาโทษของมัน เพียรเข้าใจและให้อภัยผู้อื่น ฝึกถ่อมตัว เจริญปัญญาเห็นตามความเป็นจริงว่าตนนั้นไม่อยู่โดยแท้ ทุกสิ่งอิงอาศัยกันเกิดขึ้นเป็นอนัตตา ผู้ที่เข้าใจเช่นนี้จะไม่แข็งกระด้างอวดดี กลับอ่อนน้อมเหมือนรวงข้าว ที่เมล็ดเต็มย่อมน้อมลง อย่าเถียงเพื่อเอาชนะ พระโอวาทยังกล่าวถึงการหลีกเลี่ยงถ้อยคำอันเป็นเหตุให้เถียงกัน การโต้เถียงทำให้พูดมาก ฟุ้งซ่าน เกิดโทษมากกว่าคุณ คนที่ชอบเอาชนะทางวาจา อาจสร้างความแตกแยกในครอบครัว ชุมชน หรือกระทั่งประเทศ หลักง่ายๆคือ อย่าพูดเวลาที่โกรธ อย่ายึดถือความคิดตัวเองจนกลายเป็นหลงตัวเอง การอยู่สงัดและรู้จักตน สุดท้าย พระพุทธเจ้าสรรเสริญการอยู่สงัด เพราะการคลุกคลีมากเกินไป ก่ออาสวะ ความสงบคือการได้อยู่กับตัวเอง รู้จักตัวเอง และพัฒนาใจไม่เบียดเบียนผู้อื่น หัวใจของธรรม ไม่ยึดมั่นถือมั่น พระโมคคัลลานะถามถึงภิกษุผู้ถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นผู้ที่รู้แจ้งว่าธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เมื่อรู้เช่นนี้ ย่อมไม่หวาดหวั่น ไม่สะดุ้ง ย่อมดับกิเลสได้ นี่คือยอดธรรมเป็นหัวใจของทางดับทุกข์สิ้นเชิง เพราะสิ่งใดที่ยึดถือไว้ย่อมเป็นที่ตั้งของทุกข์ สรุป ในสังคม ทุกคนมีค่า มีบทบาทของตน อย่าเหยียด อย่าทะนงตน การอวดดี เถียงเอาชนะ ยึดตัวตน เป็นรากแห่งทุกข์ การรู้จักตน ถ่อมตน อยู่สงัด และไม่ยึดมั่นถือมั่น คือทางสู่ความสงบสุขที่แท้จริง